พอมีหนึ่งคนขึ้นเราก็จะเบาลงกันเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือก้อยบอกว่าไม่ว่ายังไงก้อยก็จะคุยก้อยหันไปบอกเขาว่าในเมื่อคนเนี้ยห้ามเขาไม่ได้ก็ต้องเจอกูก้อยก็บอกงี้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือโทรหาพ่อโกบอยคลัชเนาะ
ปล่อยไปเถอะ บอกก็บอยกูแมนโกผมบอกแล้วกลับบ้านมาผมไม่มีความสุขแน่แล้วก้อยก็กดผมแล้วโกก็ด้วยความที่รักลูกมาก
อืม
ก้อยเชื่อโกเธอ นิกกี้ตั้งแต่คบกับก้อยไม่เคยนอกใจ โก
มันไม่ใช่เรื่องนี้เลยอะเอาอย่างนี้ก้อยเอาอย่างนี้ก้อยไม่ต้องคุยหรอกเดี๋ยวโกไปคุยให้นะเดี๋ยวโกไปคุยให้ก้อยบอกไม่ค่ะโกก้อยจะต้องคุยเองเท่านั้น โกก็อ่าแล้วถ้าก้อยคุยเนี่ยก้อยคุยกับได้คุยกับแจ็คแล้วก้อยจะจบไหมนี่ก้อยก็บอกเขาว่าถ้าก้อยคุยแล้วก้อยจบคือก้อยก็รู้สึกว่าพอความโกรธมันสุมอกก้อยก็หันไปแล้วก็เห็นหน้าเนี่ยที่แบบ
คุณเป็นผมคุณก็จะเซ็งเพราะว่าผู้ชายมันไม่รักนั่นคือสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดแล้วต้องมาทะเลาะกับคนรักและเป็นเรื่องถ้าเกิดกูนอกใจแล้วทะเลาะกันโอเค
เออ ใช่ ก็ใช่ไง
กูว่าคุ้มหน่อยนึงไง
อ้าวคุ้มอะไร
แต่นี่กูไม่คุ้มเลยเพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่ว่าเธอเข้าใจเขาใช่ไหมเพราะว่านี่ก้อยพูดเลยนะว่าถ้าสลับกันนะสิ่งก้อยเขาเรียกว่าอะไรอะสลับเพศกันอะแล้วมีเพื่อนก้อยมานั่งพูดสิ่งนี้นะก้อยตายนอกจากไม่ก้อยไม่ตายก็เพื่อนก้อยตาย